อาคารแห่งนี้เป็นหนึ่งในอาคารที่อยู่อาศัยในชุมชนแฟลตดินแดงที่ในอนาคตอาจถูกรื้อถอนหากมีการจัดทำโครงการพัฒนาพื้นที่และฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง 7 พฤศจิกายน ปี 2543 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแผนแม่บทที่เสนอโดยกระทรวงมหาดไทยพร้อมอนุมัติเงินอุดหนุนให้เปล่าจำนวนกว่า 700 ล้านบาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดเตรียมโครงการ โดยมติคณะรัฐมนตรีมอบหมายให้คณะกรรมการการเคหะแห่งชาติหรือกคช.พิจารณากำหนดหลักเกณฑ์และดำเนินการตามรายละเอียดทั้งหมด 9 ข้อ ซึ่งสาระสำคัญคือการจัดทำแผนการรื้อย้ายและก่อสร้างอาคารแห่งใหม่ระบุเงื่อนไขว่าจะต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อวิถีชีวิตและสภาพความเป็นอยู่ของผู้อยู่อาศัยเดิม พร้อมกันนี้ยังระบุให้การเคหะแห่งชาติจัดทำทะเบียนรายชื่อผู้มีสิทธิการเช่าและจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นซึ่งนายดุสิตยอดศรียืนยันว่าเขาและภรรยาซึ่งเป็นเจ้าของสิทธิการเช่าที่แท้จริงไม่เคยมีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น
เมื่อจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทบมาถึงเขาเนี่ย คุยกับเขาก่อนที่ จะได้รู้ว่าเป็นไงพี่ไหวไหมถ้าหากว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรไปเนี่ย เขาก็จะถามว่าเอาแล้วเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ คุยกันตรงนั้นก่อน ไอ้ฟื้นฟูเมื่อไหร่ก็ได้ จะรีบไปทำไมเล่า
นายตัทยาประภัยเพชรผู้อยู่อาศัยคนนี้ให้ข้อมูลว่านอกจากปัญหาด้านการมีส่วนร่วมของผู้อยู่อาศัยแล้วยังมีอีกปัญหาหนึ่งที่สำคัญคือทะเบียนรายชื่อเจ้าของสิทธิการเช่าซึ่งมติคณะรัฐมนตรีกำหนดไว้ให้การเคหะแห่งชาติจัดทำประกาศเพื่อให้ผู้อยู่อาศัยสามารถตรวจสอบความถูกต้องซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นดำเนินการจนถึงปัจจุบันเขาอ้างว่ายังไม่มีการเปิดเผยถึงทะเบียนรายชื่อนี้ นอกจากนี้ปัญหาการเซ้งสิทธิการเช่าแก่บุคคลอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวซึ่งถือเป็นการกระทำที่ผิดหลักเกณฑ์การเช่าก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งนายตัทยายืนยันว่าการเคหะแห่งชาติก็รับรู้มาโดยตลอด นอกจากนี้ยังช่วยประสานไปยังสำนักงานเขตพร้อมเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการดำเนินการอีกด้วย
คนสองบุคคลสองคนนายกนายขอตกลงว่าจะเซ้งห้องให้กัน
ครับ
แล้วก็ไปที่การเคหะเพื่อโอนขอโอนสิทธิ์ ไปเป็นของนายขอจากนายกสู่นายขอการเคหะก็เรียกเก็บค่าธรรมเนียม
ครับ
เรียกเก็บค่าธรรมเนียมประมาณ 35,000
จากปัญหาที่เกิดขึ้นผู้อยู่อาศัยซึ่งเป็นเจ้าของสิทธิ์การเช่าที่แท้จริงต่างวิตกกังวลและไม่มั่นใจในการดำเนินการในครั้งนี้พร้อมแสดงความคิดเห็นว่าการที่ภาครัฐเตรียมเปิดทางให้เอกชนเข้ามาลงทุนพัฒนาพื้นที่นั้นขัดต่อพันธกิจของการเคหะแห่งชาติที่มีหน้าที่พัฒนาที่อยู่อาศัยเพื่อประชาชนผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลางได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แฟลตดินแดงเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี 2506 มีอาคารทั้งหมด 64 อาคาร แต่เดิมอยู่ในความรับผิดชอบของกรมประชาสงเคราะห์กระทรวงมหาดไทย ก่อนโอนย้ายให้กับการเคหะแห่งชาติสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งภายหลังได้รับโอนภารกิจก็ได้จัดทำโครงการเพิ่มเติมบางส่วนจนมีที่อยู่อาศัยทั้งหมดจำนวน 9,242 หน่วย โดยเหตุผลนี้ผู้อยู่อาศัยที่เป็นเจ้าของสิทธิ์การเช่าจึงเรียกร้องอยากให้การเคหะจัดทำทะเบียนรายชื่อเจ้าของสิทธิ์และเปิดเผยให้มีการตรวจสอบอย่างชัดเจนเพื่อให้เกิดความโปร่งใส ประภาส เลิศวิไลไทย PBS รายงาน
ทุกร้อนของชาวแฟลตดินแดงนะที่มาร้องเรียนในรายการสถานีประชาชนวันนี้นะคะเพื่อที่จะขอโอกาสในการมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะในแผนแม่บทที่จะมาพัฒนาปรับปรุงชุมชนเมืองดินแดงเรามีผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมพูดคุย4ท่านบนเวทีนะคะ2ท่านแรกเป็นตัวแทนผู้ที่อยู่อาศัยที่แฟลตดินแดงค่ะท่านแรกนะคะคุณลุงดุสิตยอดศรีสวัสดีค่ะ ค่ะท่านที่2นะคุณตัทยาประภัยเพชรนะคะค่ะท่านที่3นะคะก็คือท่านผู้ช่วยผู้ว่าการเคหะแห่งชาติค่ะคุณดารนัยอินสว่างค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือดร.โสพลพรโชคชัยค่ะเป็นประธานมูลนิธิประเมินค่าทรัพย์สินแห่งประเทศไทยนะคะสวัสดีทั้ง4ท่านค่ะอาจารย์เจษฎาก็จะอยู่ช่วยเราในแง่ของข้อกฎหมายด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมทุกๆท่านนะก่อนที่จะมาพูดคุยในรายละเอียดประเด็นที่เป็นปัญหามีทางออกยังไงแก้ได้ไหมนะคะเดี๋ยวหลังข่าว 15 นาฬิกาค่ะมาติดตามในรายการสถานีประชาชนค่ะ ท่านผู้ชมคะจากการที่ชาวชุมชนแฟลตดินแดงนะคะเขาขอมีโอกาสในการมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นตามแผนแม่บทนะคะในการฟื้นฟูชุมชนเมืองดินแดงนะคะก็ต้องเรียนถามในส่วนของทางคุณลุงดุสิตก่อนนะคะตอนนี้ปัญหาของเราอะนะคะที่เราอยากจะให้มีการแก้ไขก็คือเรื่องของการแสดงความคิดเห็นใช่ไหมคะ
คือปัญหามันอย่างนี้นะครับ <coughs> คือนับตั้งแต่แผนแม่บทคือครม.ปี 2543 ปรากฏขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าชาวบ้านเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับแผนแม่บทอันนี้เพราะว่า มันสภาพของอาคารแฟลตดินแดงตอนนั้นน่ะ แฟลตหลังสุดท้ายที่ถูกสร้างขึ้นอายุมันใช้งานเพียงไม่กี่ปี
ยังใหม่อยู่
อันนั้นเป็นข้อสงสัยแต่ทีนี้ว่าในเมื่อมันมีแผนแม่บทออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
โดยการวิสัยการทำงานของทุกชนิดจะต้องมีการกำหนดแบบแผนแผนผังหรือการวิธีการปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ยให้กำหนดไปตามโดยเฉพาะองค์กรของรัฐเนี่ยการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่จะต้องปฏิบัติไปตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายโดยเคร่งครัด จึงจะสามารถทำให้เกิดความเชื่อถือสำหรับองค์กรนั้นๆได้ ทีนี้ในเมื่อมันมีมติครม.ออกมาบังคับว่าในกรณีในการดำเนินโครงการฟื้นฟูชุมชนเมืองดินแดงเนี่ย ต้องให้การเคหะแห่งชาติปฏิบัติตาม ข้อบังคับไว้ โดยเฉพาะ 5.1 ไปถึง 5.9 เนี่ย ซึ่งในข้อสาระสำคัญก็คือ ไม่ว่าองค์กรใดก็ตามนะครับ สิ่งสำคัญที่เป็นหัวใจขององค์กรก็คือบัญชีรายชื่อของเจ้าหน้าที่แต่ละแผนก หรือเจ้าหน้าที่พนักงานทุกอย่าง ตั้งแต่ผู้บริหารประธานบริษัทมาจนถึงภารโรงหรืออะไรก็แล้วแต่ ในกรณีนี้เช่นเดียวกันเป็นโครงการที่จะต้องกระทบกับผลการดำเนินชีวิตของครอบครัวหลายพันครอบครัวนับหมื่นชีวิตตามมติครม.ปีนี้ แต่ปรากฏว่า10 กว่าปีผ่านไปแล้วเนี่ย แม้บัญชีรายชื่อของผู้เป็นเจ้าบ้านก็การเคหะแห่งชาติไม่สามารถที่จะ ดำเนินการตามคำสั่งเพื่อให้ออกมาปิดประกาศให้ชุมชนได้รับทราบให้อย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยเดิมได้มีโอกาสตรวจสอบความถูกต้องได้
ค่ะ
ถามว่าทำไมไม่ทำครับ
นี่คือข้อหนึ่งนะ
ครับผม
ค่ะเรื่องของการตรวจสอบบัญชีรายชื่อนะคะอาจารย์เจษฎาเชิญพี่ตัทยาค่ะเชิญค่ะ
ครับผมก็จะเรียนถามว่าการเคหะแห่งชาติ เพราะว่ามีการกฎข้อบังคับของการเคหะเองนะครับ ว่าห้ามเซ้งสิทธิ์ นำห้องไปเช่าช่วงหรือเซ้งสิทธิ์แต่การเคหะแห่งชาติก็ปล่อยให้มีการเซ้งสิทธิ์และเรียกเก็บค่าธรรมเนียมโดยเก็บค่าธรรมเนียมห้องละ 30,000 บาท
เงินนั้นเข้าใครคะ
เข้าการเคหะครับ ทีนี้เราสงสัยว่าในเมื่อโครงการที่ดำเนินโครงการฟื้นฟูเมืองมาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถทำบัญชีรายชื่อได้เพราะบัญชีรายชื่อไม่นิ่งมีการปล่อยให้โอนเซ้งสิทธิ์ ครับเข้าใจนะครับ
ค่ะ
พวกเราไม่ได้ประท้วงว่าไม่ให้ทุบแฟลตหรือฟื้นฟูเมืองแต่เราถามว่าสิ่งที่คุณทำขั้นต้นที่ผ่านมาทำถูกหรือไม่ใช่ไหมครับเราอยากทราบคำตอบเนี่ยครับว่าไปปล่อยให้มันมีการเซ้งสิทธิ์ทำไม
ค่ะ สองประเด็นด้วยกันนะบัญชีรายชื่อผู้อยู่อาศัยกับการเซ้งสิทธิ์เรียนเชิญท่านผู้ช่วยดารานายเลยค่ะเชิญค่ะ
ครับก็นะครับขออนุญาตเรียนประเด็นแรกนะครับในเรื่องของบัญชีรายชื่อนะครับขณะนี้เนี่ยตั้งแต่ปี 2543 เนี่ยนะครับที่การชาติเนี่ยเสนอแผนแม่บทไปนะครับซึ่งขณะนั้นเนี่ยเราได้นำเสนอซึ่งครม.เข้ามาให้เราปรับปรุงแก้ไขนะครับซึ่งเราก็เลยไม่สามารถที่จะประกาศได้แต่อย่างไรก็ดีน่าจะเป็นที่ทราบกันดีว่าคนที่ได้สิทธิ์เนี่ยก็คือคนที่เป็นคู่สัญญากับการชาติเนี่ยได้ 100% ยืนยันเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทำไมที่เราต้องประกาศให้มีการโอนสิทธิ์เพราะว่าบางทีผู้อยู่อาศัยนะครับมีการโอนสิทธิ์ลอยกันไว้เราก็เลยให้ประกาศว่า ระยะเวลาที่1 เมษายนถึง 30 มิถุนายนเนี่ยก็เลยให้ทุกคนเนี่ยมาโอนสิทธิ์ให้ถูกต้องเพื่อเราจะได้ประกาศสิทธิ์เป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คิดง่ายๆว่าคือใครที่เป็นคู่สัญญาการชาติเนี่ยทุกคนได้สิทธิ์หมดนะครับ ประเด็นที่ว่าทำไมการชาติเนี่ยต้อง เปิดให้โอนสิทธิ์นะครับผมเรียนว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยจริงที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเราก็พยายามที่จะให้ ผู้อยู่อาศัยเนี่ยได้มีที่อาศัยที่มีความมั่นคงนะครับพอเวลาที่ตึกมันเนี่ยสร้างมานานๆนะครับผู้สูงอายุบางคนนะครับอยู่ชั้น 4 ชั้น 5 เนี่ยนะครับอาจจะมีอายุสูงขึ้นนะครับหรือว่า ลูกหลานเนี่ยแต่งงานไปหมดแล้วลงไม่ได้เราก็เลยให้เปิดให้ทุกคนเนี่ยนะครับว่ามายื่นคำร้องโอนสิทธิ์แล้วเราก็เก็บค่าธรรมเนียมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับก็เข้ามาเข้ารัฐเข้าแล้วก็กลับไปพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้อยู่อาศัยนะครับอันนี้ประเด็นนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของบัญชีรายชื่อแน่นอนนะครับเดี๋ยวถ้าเราได้รับการอนุมัตินะครับจากครม.อย่างเป็นทางการแน่นอนหมดแล้วเนี่ยเราประกาศนะครับรายชื่อชัดเจนแล้ววันนี้เนี่ยเราก็ประกาศเป็น ทางการแล้วว่าเราจะเปิดภายใน3 เดือนเนี่ยนะครับให้ทุกคนที่ ยังไม่ได้โอนกันจริงๆหรือโอนลอยกันไว้เนี่ยจะได้สิทธิ์ถูกต้องนะครับเดี๋ยวก็จะมีปัญหาว่าโอนกันแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะมีปัญหาระหว่างผู้โอนไว้ว่า
ค่ะ
ไม่รู้เคหะไม่ได้แจ้งแต่วันนี้เราแจ้งอย่างเป็นทางการและทุกคนในพื้นที่เนี่ยรับทราบหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างเดือนเมษาเนี่ยก็มาโอนแล้วประมาณสัก
ค่ะ
17-18 รายนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปปิดเอาไว้ที่30
ค่ะ
มิถุนาพอ30 มิถุนาเราก็จะได้นะครับนำบัญชีรายชื่อคู่สัญญาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ ที่อยู่เนี่ยนะครับประมาณสักเกือบ 6,000 รายนะครับจะได้ถูกต้องนะครับแน่นอนวันนี้คิดง่ายๆเลยใครเป็นคู่สัญญาคนนั้นได้ติดแน่นอนนะครับ
ค่ะ แสดงว่า ค่ะ ค่ะหลัง30มิถุนายน
ครับเราก็จะ
มาสอบถามได้เลยว่ารายชื่อของผู้ที่มีสิทธิ์อยู่ในการเคหะมีใครที่ถือครองสิทธิ์บ้างการเคหะประกาศได้
ครับ ครับ ครับ
คราวนี้เรื่องของการเซ้งแสดงว่าการเคหะอนุญาตให้เซ้งได้ใช่ไหมคะ
ก็คือเดิมทีเนี่ยนะครับตอนต้นเนี่ยในสัญญาเราไม่อยากให้เซ็งกันเพราะอยากให้อยู่ตอนนี้เวลาอยู่มาคนมีอายุเยอะๆขึ้นนะครับอยู่ชั้น 4 ชั้น 5 ลงไม่ได้หรือว่าอยากจะไปอยู่พื้นราบนะครับเราก็เปิดโอกาสให้เขียนคำร้องนะครับก็เลยอนุญาตให้เซ็งสิทธิ์ได้นะครับขออนุญาตในตรงนี้
คือถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นเหตุผลเรื่องของผู้สูงอายุคนเก่าที่เคยอยู่แล้วก็เซ้งกันอยู่กันภายในแต่ไม่ได้หมายความว่าเปิดโอกาสให้คนข้างนอกมาเซ้งคนข้างใน
ครับ ครับครับ ครับ
เช่นนั้นหรือไม่ครับ
ก็อาจจะมีบ้างนะครับเรียนอย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะคำนึงถึงผู้อยู่อาศัยทั่วไปที่เป็นชาวดินแดงไว้ก่อนนะครับเรียนอย่างนี้
คนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
นะครับครับ
คราวนี้ประเด็นที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เขาสงสัยกันว่าถ้าเกิดมีการประกาศรายชื่อนะคะแล้วก็ชัดเจนเรื่องของการเช่าเซ้งแล้วคราวนี้โครงการที่จะมาพัฒนาเขตดินแดง
ครับ ครับ
ชาวบ้านเขากลัวว่าเขาจะได้อยู่ไหมเนี่ยจะเอาตรงนี้ไปทำห้างไปทำอะไรที่มันได้เงินเยอะๆมากขึ้นหรือไม่ยังไง
ผมยืนยันเลยนะครับข้อมูลที่ออกไปเนี่ยเดิมทีเป็นงั้นวันนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ค่ะ
ไม่มีนะครับที่จะให้มาทำโรงแรมมาทำศูนย์การค้าไม่มีวันนี้เราจะพัฒนาเป็นที่อาศัยอย่างเดียวเลยนะครับ
และเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับพี่น้องประชาชนที่รายได้น้อย
อ่ะ
ตามวัตถุประสงค์ของการเคหะหรือเป็นที่อยู่อาศัย
ครับ
สำหรับท่านใดได้บ้างคะ
ก็เรียนอย่างนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราก็สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับประมาณ 6,000 รายเนี่ยเราจะให้ขึ้นนะครับเป็นลำดับแรกเลยแต่ว่าในลักษณะที่เราสร้างเนี่ยมันมีเกินจำนวนกว่า 6,000 รายนะครับเพราะฉะนั้น อีกเกิน 6,000 รายเนี่ยเราอาจจะเป็น มีรายได้นะครับแล้วมาชดเชยกับค่าใช้จ่ายเพราะว่าสำหรับผู้ที่เป็นคู่สัญญาอยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะคิดในราคาที่ค่อนข้างจะถูกลงนะครับไม่ได้คิดในราคาที่แพงไปแล้วก็เป็นราคาที่เคยพูดคุยกับผู้อยู่อาศัยแล้วเนี่ยพอที่จะรับกันได้นะครับอันนี้ประเด็นอย่างนี้นะครับผมเรียนอย่างนี้แต่ว่าถ้าเป็นนอกเหนือจากบัญชีรายชื่อเราอาจจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเปิดให้ติดทั่วไปนะครับเรียนอย่างนี้
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นข้อมูลในใจของพี่น้องประชาชนเปิดโอกาสให้ซักถามแน่นอน
ครับ
แต่เรียนถามในส่วนของทางท่านดร.โสภณนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือท่านเป็นประธานมูลนิธิประเมินค่าทรัพย์สินแห่งประเทศไทย
ครับ
ที่ดินแถวดินแดงนะคะตอนนี้ทำเป็นแฟลตดินแดงให้คนไม่ค่อยมีเงินอยู่กันนะฮะคนฐานะ ลำบากอยู่ ถ้าเกิดมีการเข้ามาฟื้นฟูนะทิศทางที่มองไว้นะคะว่าควรจะมีการบริหารจัดการฟื้นฟูยังไงคะ
ครับ จริงๆแล้วประการแรกเนี่ยก็คือเรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินเนี่ยครับเด็กแปดอายุขนาดนี้เนี่ยนะครับวันดีคืนร้ายก็อาจจะพังลงมาได้รอยัลพลาซ่าที่ โคราชก็พังมาแล้ว
อันนี้คือความ
นะที่อินเดียก็พังมาแล้วเนี่ยนะ
ขออนุญาตนะฮะ
ครับ
ที่นำเสนอลักษณะเช่นนี้คือมีกระบวนการเข้าไปตรวจสอบไหมคะ
ที่ผ่านมาก็ตรวจสอบกันมาเนี่ยครับ
แล้วสภาพตึกมันไม่แข็งแรงแล้วเหรอ
ใช่ครับแล้วอายุตั้ง50 ปีขนาดนี้เทคโนโลยีสมัยเดิมอย่างนี้เนี่ยครับถ้าเราสร้างใหม่
เดี๋ยวค่ะตรงนี้เชิญท่านพูดไปเรื่อยๆก่อนนะฮะไม่เป็นไรฟังเหตุผลซึ่งกันและกัน
ครับ ครับผม นะดังนั้น คือปกติแล้วอายุขัยทางเศรษฐกิจก็อยู่ไม่น่าจะเกิน 40-50 ปีอย่างนี้เนี่ยครับนะจะอยู่ไปเรื่อยเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมานี่ถ้าเกิดว่าใครจะรับผิดชอบการแข่งขันต้องรับผิดชอบหรือเปล่าเนี่ยนี่เป็นประเด็นสำคัญเรื่องหนึ่งเนี่ยครับ ประเด็นที่2เนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ประชาชนทั่วไปนะนี่เราอยู่กันจำนวนนี้เนี่ยครับแต่พื้นที่ขนาดนี้เนี่ยในสังคมยุคใหม่เนี่ยไม่ใช่สร้างแค่5ชั้นแล้วนะมันต้องสร้าง10กว่า20ชั้น 30-40 ชั้นเนี่ยนะครับเพื่อที่ให้คนจน ที่เป็นคนยากจนจริงๆเนี่ยได้มีโอกาสมาอยู่บ้างนะครับอันนี้เพื่อว่าจะได้ ที่ดินเยอะแยะขนาดนี้ถ้าเรามาสร้างเนี่ยสามารถที่จะสร้างเป็นเหมือนกับเมืองย่อมๆนะคนที่มีรายได้น้อยก็สามารถที่จะมาเช่าได้คนอื่นแถวนั้นก็เช่ากันเดือนละ 3-4 พันหรือแม้แต่ในแฟลตเองเนี่ยครับเช่ากันตั้ง 3-4 พันเนี่ยนะครับนะก็สามารถที่จะมาเช่าในราคาถูกกว่านี้ได้สภาพก็ดีปลอดภัยด้วยนะครับแต่ประเด็นสำคัญที่สุดก็คืออันที่3เนี่ยบางทีเราดูไปดูมาเรากลัวนะครับว่าเออเราสร้างไปแล้วเนี่ยนะครับไปจะเอื้อนายทุนหรือเปล่าอันนี้คงไม่ได้อย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราสร้างถึงแม้ในความเห็นผมเนี่ยครับสร้างที่อยู่อาศัยผู้มีรายได้น้อยอื่นแล้วก็สร้างที่อยู่อาศัยให้กับคนที่อยู่เหล่านี้แล้วแต่คนที่อยู่เหล่านี้ในเดือนหนึ่งเช่าเฉลี่ยแล้วประมาณสัก600นะพันกว่าบาทก็มีเนี่ยครับเฉลี่ยแล้วเหล่านั้นค่าเก็บขยะค่าดูแลชุมชนไม่พอใช้เลยครับ นะแต่โอเคถ้าอยู่ต่อไปก็ต้องมีจำนวนระยะเวลาที่แน่ชัดด้วยนะถ้าเกิดอยู่ไปตลอดชีวิตอย่างนี้ไปเรื่อยอีกไปกี่ชั่วรุ่นอย่างนี้เนี่ยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงใยนะครับแต่ที่สำคัญคือว่าสมมติถ้าเรามาพัฒนาเนี่ยเราจะเอาเงินมาสร้างเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยแล้วก็จะมาใช้เนี่ยครับจำเป็นอย่างยิ่งเนี่ยครับที่ต้องมีเงินจะมีเงินก็ต้องมีการพัฒนาเป็นในเชิงพาณิชย์บ้างในความเห็นส่วนตัวผมนะครับผมก็ไม่ได้ไปรับใช้นายทุน ที่ไหนเลยเนี่ยนะครับแต่มองในแง่ที่ว่าเราต้องถ้ามีห้างสรรพสินค้าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ มีงานทำได้มากขึ้นนะคนมาทำงานห้างเหล่านั้นก็อาจจะมาเช่าช่วงแฟลตได้อีกสร้างรายได้คนอยู่แฟลตได้อีกนะครับทำรายได้อีกเยอะแยะนะไม่ใช่ว่ามีห้างแล้วจะไม่ดีแต่ว่าทางนี้ทางการแห่งชาติบอกว่าอาจจะเป็นห่วงเรื่องว่าเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยบอกไม่ให้สร้างแต่ถ้าในความเห็นของผมเนี่ยครับผมมองว่าเราควรจะพัฒนาในเชิงพาณิชย์ยิ่งสามารถที่จะพัฒนาในเชิงพาณิชย์มันอยู่ที่ว่าราคาตลาดเท่าไหร่นะถ้าเราสามารถที่จะให้มีคนยอมเช่าไปในราคาที่แพงแล้วเอาเงินส่วนนี้เนี่ยมากลับคืนให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเพราะว่าที่ดินผืนนั้นเนี่ยเป็นของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยครับดังนั้นถ้าพัฒนาแล้วเนี่ยคนอยู่ในชุมชนนี้ก็ได้ประโยชน์ด้วยสังคมโดยรวมก็ได้ประโยชน์ด้วยถึงเป็นสิ่งที่สมควรนะไม่ใช่ว่าเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะประชาธิปไตยเนี่ยก็ไม่ใช่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ เข้าใจนี่ก็เป็นในส่วนของความคิดเห็นของดร.โสพลนะฮะคือท่านก็มองในแง่ของมูลค่าทรัพย์สิน
ครับ
นะแต่ว่าก็ต้องเรียนนะฮะว่าใน3เหตุผลที่ท่านว่า1 40-50 ปีเก่าเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะ
ครับ
ถ้านำเสนอประเด็นนี้อาจจะต้องประกอบด้วยเหตุผลนะคะเพราะว่าเมื่อ
ครับ
2-3 วันที่แล้วดิฉันได้มีโอกาสกับพูดคุยอาจารย์ธเนศ วีรศิริ
ครับ
ท่านเป็นอดีต เลขาธิการวิศวกรรมสถานท่านบอกว่าอายุตึก 40-50 ปี
ครับ
ไม่ใช่ว่าเก่าหรือใหม่ก็คงต้องเป็นเรื่องของการเข้าไปตรวจสอบโครงสร้าง
ที่ AT ก็ตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วครับก่อนหน้านั้น
ถึงค่อยระบุ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องนำผลของการตรวจสอบเนี่ยมาให้พี่น้องประชาชนได้ดูว่ามันอันตรายจริงๆ
ครับ ครับ
นะคะหรือว่าถ้าเกิดชาวบ้านไม่มั่นใจก็อาจจะให้วิศวกรรมสถานเป็นบุคคลที่3เข้ามาช่วยอันนี้คือเราคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ
ครับ ครับ
คราวนี้แต่ว่าในประเด็นอื่นๆเนี่ยต้องเรียนถามมุมมองของอาจารย์เจษฎาด้วยนะคะว่าในเหตุผลของทางท่านผู้ช่วยการเคหะก็ดีหรือว่าทางดร.โสพลว่าก็ตามนะฮะอาจารย์ว่ามุมมองเรื่องนี้เราน่าจะคลี่คลายความทุกข์ใจของชาวบ้านยังไงได้บ้างคะ
ผมฟังจากตัวผู้แทนของการเคหะได้พูดแล้วก็ วางใจนะครับไม่ค่อยดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ยังไงก็ตามเนี่ยก็คือการเคหะแห่งชาติเนี่ยวัตถุประสงค์ของการเคหะก็คือการสร้างที่อยู่อาศัยให้กับคนรายได้น้อย เพราะฉะนั้นนโยบายก็คือว่าถ้าสร้างและให้คนรายได้น้อยยังอยู่ได้อันนี้ไม่มีปัญหา ปัญหาที่จะต้องที่เป็นข้อที่ห่วงใยเขาก็คือ ในขณะนี้เนี่ยยังไม่มีการ รับฟังความคิดเห็นกันมาคุยกันกับคนที่อยู่ใน ชุมชนดินแดนตรงนี้เนี่ยว่าจะมีกระบวนการในการจัดการบริหารจัดการอย่างไรพวกเขาจะต้องย้ายไปอยู่ที่ไหนเขาจะต้องมีสิทธิ์เข้ามาได้ไหมอย่างไรต่ออะไรตรงนี้สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เขายังกังวลใจยังไงก็ตามเรื่องนี้มันเป็นผลมาเนื่องจากว่าทาง มีการเสนอรัฐบาลในเรื่องการขออนุมัติแผนและมันก็ยังไม่ได้รับการอนุมัติอันนั้นมันเป็นความล่าช้าตรงนี้ถ้าหากว่ามีกระบวนการในตรงนี้ผมคิดว่าชาวแฟลตดินแดงก็จะสบายใจมากขึ้นอย่างน้อยรู้อนาคตตัวเองรู้ตัวเองว่าจะต้องทำอะไรเตรียมตัวอะไรกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดดูในเหตุผลที่ว่านะคะถ้าเราจะช่วยเหลือให้คนจนได้มีสิทธิ์อยู่ในที่พักราคาไม่แพงยิ่งคนจนได้อยู่เยอะเรายิ่งดีใจนะคะเพราะว่าคนที่เขาลำบากจะได้รับการช่วยเหลือดูแลมากขึ้นแต่ว่าพวกเราที่อยู่ในพื้นที่พอฟังคำอธิบายนะคะจากการเคหะแล้วมีข้อเสนอยังไงบ้างไหมฮะเชิญค่ะ
ผมมี ข้อเสนอและข้อสงสัย
เชิญค่ะ
นะครับเอาข้อสงสัยก่อนแล้วกันนะครับก็คือว่า กรณีที่จะต้องปฏิบัติตามมติครม.ในปี 43 เนี่ยในแผนแม่บทเนี่ย ที่แรกผมไม่รู้ไม่ทราบนะครับว่ามันมีแผนนี้ เพราะประกาศอย่างเดียวอย่างที่ดร.โสพลพยายามกล่าวนะครับว่ามันตึกเก่ามันอย่างนั้นอย่างนี้เรามาทราบที่หลังว่ามีแผนฟื้นฟูอยู่แล้วในมติครม.ปี 43 ซึ่งระบุไว้อย่างชัดเจน โดยให้งบนะครับ700กว่าล้านนะครับ ไอ้งบ700กว่าล้านเนี่ย ที่ให้เนี่ยคือให้มาสำรวจความต้องการของชาวบ้าน ระยะเวลาโครงการ10ปี นะครับไอ้งบ700กว่าล้านเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องมาทำรายชื่อเดี๋ยวนี้วันนี้ไม่ใช่เขาให้เวลาคุณมา10ปีแล้วคุณยังทำไม่ได้ นะครับนี่คือสิ่งที่เราสงสัย นะครับว่างบตรงนี้ เอาไปใช้ทำอะไรกันแน่เอาไปสัมมนาไปท่องเที่ยว
อ่ะแล้วข้อเสนอต่อไปเชิญค่ะ
เอาข้อเสนอต่อไปนะครับ
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแผนแม่บทอยู่เรื่อยนะครับที่จะพัฒนาไม่ว่ารัฐบาลท่านสุรยุทธ์จุลานนท์ก็ดีนะครับก็เสนอแบบแผนเข้าไป แล้วก็สภาพัฒน์ก็เด้งเรื่องกลับมา ว่าที่ไม่ผ่านเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ทราบความต้องการที่แท้จริงของชาวบ้านว่าชาวบ้านนี้ต้องการอะไร แต่ตอนนี้นะครับซึ่งมีข่าวอยู่ตอนนี้ว่าจะนำเข้าสู่มติครม.ใหม่ นะครับแบบแผนของการเคหะแห่งชาติจะทุบ5ตึกนะครับรองรับ1ตึก การเคหะแห่งชาติก็พยายามว่า จะสำรวจแค่5ตึกนี้ก่อน5ตึกนี้ก่อนที่จะโดนก่อน นะครับแต่จริงๆแล้วในมติครม.เนี่ยผมขอทราบ ข้อมูลด้านกฎหมายจากท่านอาจารย์นะครับว่าในเมื่อในมติครม.เนี่ยระบุไว้อย่างชัดเจนเนี่ย10 ปีเนี่ยเงิน700กว่าล้านเนี่ย จะต้องแบบแผนตรงนี้สำรวจให้เสร็จสิ้นก่อนและทำประชาพิจารณ์นะครับ และทำประชาพิจารณ์ ผมถามว่าวันนี้ถ้าเกิดการเคหะแห่งชาติผมมองนะไม่ทราบว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะว่าการเคหะแห่งชาติทำงานเหมือนศรีธนญชัย ก็คือว่าจะทำสำรวจ5 ข้อ
อ่ะงั้นเดี๋ยวมาฟังคำอธิบายเลยนะได้ประเด็นแล้ว
ก็คือว่า5 ข้อเนี่ยเดี๋ยวขอให้จบประเด็นนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเรื่องนี้สำคัญจริงๆโอเคก็คือว่า
นะคะ ค่ะ ค่ะ เชิญประเด็นเลยค่ะ
ถ้าเกิดจะทำ5ข้อเนี่ยทำ5แฟลต5หลังเนี่ยเพื่อมารองรับเนี่ยแล้วไม่ทำประชามติเนี่ยทั้งหมดนะฮะในมติครม.ระบุว่าต้องทำหมดก่อนและประชามติผมถามทำได้ไหมครับผิดกฎหมายไหมครับแค่นี้ครับ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวถามท่านผู้ช่วยก่อนอาจารย์เจษฎาจะได้แนะนำทีเดียวเท็จจริงเป็นยังไงท่านผู้ช่วยอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจหน่อยค่ะ
ก็ เรียนให้ทราบเลยนะครับว่าที่พูดถึงเรื่องงบ700กว่าล้านเนี่ยนะครับผมเรียนนี้ที่10
ค่ะ
ปีเนี่ยจริงๆเราไม่ได้เบิกมา700กว่าล้าน เราใช้ไปเนี่ย100กว่าล้านเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มาทำข้อมูลสำรวจทำนู่นทำนี่ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเรียนตรงๆไปตรงมานะครับว่า700กว่าล้านไม่ได้เบิกมาเป็นก้อนใหญ่นะครับเราเบิกเป็นรายปีออกมานะครับในส่วนที่ว่าวันนี้เราทำไมต้องทำ5แฟลตอะไรอย่างนี้เพราะว่าที่ผ่านมาหรือเข้ามติครม.แล้วเราก็ต้องมีปรับปรุงแก้ไขนะครับมติครม.ให้มาเราก็มาทำให้มันถูกต้องเพื่อที่จะให้กระทบผลกระทบกับผู้อยู่อาศัยให้น้อยที่สุดนะครับวันนี้เมื่อก่อนนี้ผู้อาศัยสงสัยว่าทุบแล้วชาวบ้านจะไปอยู่ที่ไหนจะทำอย่างไรเคหะจะจ่ายค่าเช่าให้ไหมเมื่อไปอยู่ที่อื่นแล้วเมื่อเสร็จแล้วก็เข้ามาวันนี้ต้องเรียนอย่างนี้ว่าเราแทบจะได้ข้อยุติว่าวันนี้ยังไม่มีการทุบวันนี้เรามีที่ดินที่เป็นอยู่ตรงหัวมุมตรงสามเหลี่ยมดินแดงนั่นเลยประมาณ2ไร่เพราะนั้นเราจะไปสร้างแปลงจีตรงนั้นขึ้นมาก่อนก็จะรองรับได้ประมาณสัก300 กว่าครัวเรือนนะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอานะครับ แผนตามที่เราบุกไว้จะย้ายใครขึ้นประกอบก็ย้ายแล้วก็ไปสร้างถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับแทบจะไม่กระทบเลยวันนี้พี่น้องเนี่ยอาจจะเป็นห่วงเป็นใยว่าเมื่อทุบแล้วจะไปอยู่ที่ไหนเป็นกังวลยังไม่ได้คำตอบและตั้งแต่แผนปี 43 มาเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่าพอเราเข้าคม.เราก็ได้รับการชี้แนะการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดวันนี้เราถือว่าเราแทบจะทำแผนแม่บทที่สมบูรณ์แล้วที่จะได้เข้าแล้วไม่กระทบนะครับเพราะว่าตอนนั้นครม.ว่าพยายามที่จะให้ผู้อยู่อาศัยอยู่ที่เดิมให้มากที่สุดวันนี้เราบอกเลยว่าอยู่ที่เดิมจนกว่าจะย้ายขึ้นนะครับเพราะนั้นจะไม่กระทบเรื่องการทุบก่อนทุบหลังเพราะนั้นเสร็จแล้วก็ทยอยขึ้นแล้วก็ไปสร้างถัดไปนะครับวันนี้ต้องเรียนอย่างนี้ว่าภารกิจของการชาตินั้นนอกจากสร้างที่อยู่ฟื้นฟูแล้วเรายังคำนึงถึงสวัสดิภาพคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยชุมชนเพราะว่า นะครับวันนี้เราไปดูหลายๆซึ่งมันก็มีนะครับเป็นปกติในเรื่องจะทำโครงการใหญ่ๆอย่างนี้มันจะมีความเห็นไม่ลงมันคนที่เห็นชอบก็เยอะคนที่เห็นต่างก็มีนะครับผมเรียนนี้ตอนนี้เราก็พยายามที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมานะครับมาร่วมกันพัฒนายังไงให้คนดินแดงมีคุณภาพชีวิตที่ดีสวัสดิภาพที่ดีนะครับเรียนเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคราวนี้อาจารย์เจษฎานะคะก็ฟังความคิดเห็นฟังข้อสงสัยทั้งสองฝ่ายแล้วอาจารย์คิดว่าควรจะดำเนินการอย่างไรต่อดีคะอาจารย์คะ
มติครม.นี้ไม่ใช่กฎหมาย นะครับไม่ได้เป็นบทบังคับแบบตายตัวแต่ว่าข้าราชการหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยงานต้องทำตามมติครม.นะครับ ฟังยากหน่อยนะแต่ว่ามันเป็นหลักการตามนี้นะฮะยังไงการเคหะก็ต้องทำตามมติครม.ทีนี้แผนทั้งหมดเนี่ยมันเป็นลักษณะของตอนปี 43 ในรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างแล้วก็ให้สิทธิประชาชน และแม้กระทั่งตอนนี้เนี่ยเรามีรัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ยแต่รัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ยมาตรา 4 มาตรา 5 เนี่ยก็ยังมีการพูดถึงบอกว่า สิทธิเสรีภาพที่ประชาชนได้มาตั้งแต่อดีตมาเนี่ยใน ประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยยังคงได้รับการรับรองตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะฮะทีนี้พอมารัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยกระบวนการในการรับฟังความคิดเห็นในเรื่องของการประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเนี่ยมันเข้มข้นมากขึ้นกว่ารัฐธรรมนูญปี 40 มติครม.เดิมเนี่ยมันเกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญของปี 40 แต่ถ้าอาศัยตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็จะต้องโยงกับรัฐธรรมนูญปี
ค่ะ
50 นั่นก็คือว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยถ้าจะขออนุมัติกับครม.เนี่ยน่าจะเป็นอนุมัติแค่หลักการนะครับในเรื่องรายละเอียดอื่นๆทั้งหมดเนี่ยความจริงเนี่ยการเคหะควรจะมีการฟังประชาพิจารณ์จัดกระบวนการรับฟังความคิดเห็น เพื่อฟังความคิดเห็นคนที่มีผลได้รับผลกระทบด้วย เพราะฉะนั้นถ้ากระบวนการตรงนี้ได้ทำก่อนเนี่ยกระบวนการในการที่จะพัฒนาต่อไปเนี่ยทุกคนเขาจะได้รู้เตรียมแผนชีวิตเขาเองด้วยนะครับจะทุบกี่ตึกจะสร้างกี่ตึกนะฮะจะเอาย้าย300จากนี้ไปอยู่ตรงนั้นยังไง คนอื่นจะอยู่ยังไง ทุกคนจะต้องเตรียม แผนหมดทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้รับรู้ก่อนเนี่ยมีการเสนอแนะความคิดเห็นกันได้ แล้วก็การเคหะรับฟังความคิดเห็นเหล่านี้เนี่ยเอาไปประกอบในการทำแผนเนี่ยผมคิดว่าแผนมันจะสมบูรณ์มากขึ้น
ก็จะลดเรื่องของข้อขัดแย้งต่างๆด้วยนะคะทางการเคหะมีแนวทางที่จะดำเนินการอย่างที่อาจารย์เจษฎาได้นำเสนอบ้างไหมคะท่าน
ครับผม
คือเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆในปี 51 เนี่ยนะครับเราเคยให้สถาบันการศึกษาเนี่ยนะครับลงไปสำรวจข้อมูลเบื้องต้นไว้บ้างแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ก็มีความเห็นว่าอยากให้เคหะเนี่ยเข้าไปฟื้นฟูนะครับและตลอดระยะเวลาที่ 10 ปีเนี่ยเราก็เชิญผู้นำชุมชนเชิญผู้อาศัยเนี่ยนะครับไปจัดกิจกรรมสัมมนาและฟังความคิดเห็นกันมาโดยตลอดนะครับแต่ไม่เป็นไรประเด็นที่เรามาอย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะได้นำข้อคิดข้อชี้แนะข้อเสนอแนะเนี่ยทำอย่างไรที่เราจะได้หาข้อยุติร่วมกัน
ค่ะ
แล้วก็ผู้อาศัยก็มีความพึงพอใจการเงินก็สามารถเข้าไปดำเนินการได้เพราะว่าวันนี้ต้องยอมรับว่าการชาติก็เป็นห่วงเป็นใยโดยเฉพาะวันนี้เราได้รับการชี้แนะจากหลายสถาบันว่าเป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง ที่ชาวดินแดงในเรื่องของความเป็นอยู่นะครับสภาพความเป็นอยู่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆการชาติก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะว่าภารกิจหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือสร้างฟื้นฟูแล้วก็คุณภาพชีวิตนะครับ
ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะ
ผมเองเนี่ยเรียน
อนุมาค่ะ
คุณอรมาเลยว่าจริงๆรู้จักพี่น้องชาวดินแดงเนี่ยอยู่ตั้งแต่เป็นนักสังคมมาคุณภาพชีวิตดีพี่อัธยาพี่ดุสิตท่านประธานประสิทธิ์เนี่ยรู้จักกันหมดแล้วผมว่าถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วเราได้ข้อยุติแล้วเนี่ยนะครับทุกคนจะได้สิ่งที่ชาวดินแดงต้องการแล้วก็เป็นความสำเร็จที่เราร่วมกันทำนะครับผมเรียนอย่างนี้ครับ
รู้จักกันหมดอยู่แล้ว ค่ะ ดีค่ะ ค่ะ ค่ะคือเข้าใจนะคะว่าพี่น้องที่มานั่งอยู่ที่นี่ก็คือด้วยความวิตกกังวลหวั่นกลัวหลายอย่างนะว่าเอ๊ะจะได้อยู่ที่เดิมไหมแล้วจะได้อยู่ในราคาเหมือนเดิมไหม
ครับ
ขอประทานโทษนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมสักนิดหนึ่งนะอันนี้เป็นประเด็นที่ว่าเพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าบ้านเนี่ยเขามีความวิตกกังวลมาก
จะอยู่ยากลำบากไหม อ่ะได้ค่ะ
คือการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวเขาเนี่ยเขาจะต้องได้รับการแสดงความคิดเห็น จากเจ้าบ้านที่เป็นเจ้าบ้านตัวจริงเท่านั้น การจัดสัมมนาที่ผ่านมาของการเคหะแห่งชาติเนี่ยไม่รู้ไปเอาใครต่อใครเปิดกว้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ตรงประเด็นสำหรับผู้ที่จะต้องมีผลกระทบ
จ้างวันละ 200 บาท
เหรอคะ
ไปฟังเขาสัมมนาเอาตรงนี้ก่อนแล้วมันมีโรงแรมปิมตันเนี่ยมันเกิดขึ้น
ครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ที่เราจะ
ค่ะเอาอย่างนี้ละกันดิฉันยินดีรับฟังทุกท่านเลยนะคะทั้งพี่ตัทยาด้วยพี่ดุสิตด้วยแต่ว่าด้วยเวลาที่จำกัดเดี๋ยวจบรายการเราคุยกันต่อได้เป็นข้อมูล
สร้างให้เราไปอยู่ท่าน แล้วอยู่ๆกลายเป็นโรงแรมปิมวันนี้เราอยากสร้าง
ครับ
นะเพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ช่วย มีข้อมูลที่แตกต่างกันก็จะอธิบายหรือถ้าท่านไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน
ครับ ครับ
ก็จะได้รับรู้นะแต่วันนี้ขอบพระคุณทั้ง5 ท่านอย่างยิ่งนะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาจำกัดจริงๆนะแต่ว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาลำบากเดือดร้อนก็สามารถแจ้งเข้ามาในรายการสถานีประชาชนได้ค่ะวันนี้นะทีมงานทุกๆคนอาจารย์เจษฎาอนุจารีนะคะดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ